ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นปีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นกับทั้ง สิบสอง ราศี เนื่องจากมันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงทางดวงดาวส่งผลกับชีวิตเรื่องราวกับคนทั้ง สิบสอง ราศี โชคห้าประการที่จะสามารถเกิดขึ้นได้จากมุมของดวงดาวที่เป็นไปได้กับชาวมังกรจะเป็นสิ่งใดบ้างไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนะ ดวงดาวใหญ่นะคะ ไม่ว่าเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูยังคงอยู่ที่เดิมนะ ดังนั้นก็ส่งผลกับชีวิตในช่วง สี่ เดือนแรกนะคะ ยังคง มีความหมายเกี่ยวข้องเหมือนปี หกเจ็ด นะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ ชาวมังกรจะยังมีโชคบางอย่างเกิดขึ้นนะ จากเรื่องดาวพฤหัสที่อยู่ในภพเรือนปุตตะร่วมกับดาวมฤตยูนะคะเป็นโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมแวดวงการทำงานเป็นหมู่คณะนะ เรียกว่าชาวมังกรจะยังคง เกาะติดอยู่กับการทำงานในแวดวงเดิมที่คุณทำอยู่นะคะ จะได้ประโยชน์จากเรื่องเพื่อนเรื่องพี่น้องเรื่องสังคม คนรู้จักในแวดวงอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหางานหาเงินนะคะ เรื่องผลประโยชน์รายรับรายได้นะ หรือแม้แต่ชีวิตก็จะต้องเกี่ยวพันกับงานกลุ่มงานทีมในช่วงสี่เดือนแรกของปีอยู่ ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยเหมือนเดิมนะ เนื่องจากดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าภพปุตตะนะคะ เป็นความหมายคนต่างวัยลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง งานอดิเรก การลงทุนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ จะเป็นสิ่งที่ชาวมังกรจะคลุกคลีเกี่ยวข้องอยู่นะคะ นอกจากนี้จะยังได้ประโยชน์รับผลจากดาวมฤตยูนะคะ ก็คือเรื่องต่างประเทศ เรื่องปุบปับฉับพลัน เรื่องของความผันผวนไม่แน่นอน บางคนได้ประโยชน์จากเรื่องความเปลี่ยนแปลงส่วนต่างค่าเงินนะคะหรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนทางสังคมการงานการค้าอย่างรวดเร็วนะ บางท่านได้ประโยชน์ในการหยิบฉวยคว้าไว้ของโอกาสนะ รวมถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ส่งผลเป็นลาภผลกับชาวมังกร ส่งผลให้ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนะคะ ยังคงมีลาภผลจากดาวพฤหัสอยู่ ชีวิตเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะ หารายได้จากเรื่องของ หน่วยงานองค์กรราชการได้นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการมีโชคมีดวงนะ เรื่องการประมูลแย่งชิงแข่งขันการได้รับคัดเลือกต่างๆยังคงเป็นไปได้นะ ในช่วงมกราคมถึงเมษายนปี หกแปด นะคะ ชาวมังกรก็จะมีโชคลาภนะ ก็คือเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์รายรับรายได้ ชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องราวดังกล่าวไปจนถึงก่อนพฤษภาคมนั่นเอง สำหรับในข้อสองนะคะ ดาวเสาร์ยังคงอยู่ในเรือนการเงินไปจนถึงเดือนเมษายนเช่นกันนะคะ ชาวมังกรจะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องการหาเงินช่องทางผลประโยชน์นะ หาเงินได้เรื่อยๆนะคะ โดยดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนของดาวราหูเป็นคู่มิตรใหญ่นะ ชาวมังกรจะมีโอกาสหยิบจับรับเงินก้อนนะคะ ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ โดยในช่วงสี่เดือนแรกของปีนะคะ จะยังเป็นช่วงที่ หารายได้ชีวิตเกาะติดอยู่กับเรื่องของการเงินการทองนะ เรื่องของเงินก้อนใหญ่ก็มีโอกาสหยิบจับรับในช่วงก่อนที่ดาวเสาร์จะโคจรย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม ในข้อที่สามนะคะจะเป็นช่วงเวลาเดือนพฤษภาคมไปนะคะที่ดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูก็จะมีการเปลี่ยนแปลงภพเรือนนั่นเองก็ส่งผลกับเรื่องราวในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับดาวราหูก็คือดาวการเงินของชาวมังกรจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินก็คือมีความเป็นเกษตรมีความเสถียรนะคะและเป็นราหูค้นทรัพย์ในภพเรือนการเงินในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปสำหรับดาวราหูนะคะเป็นดาวการเงินของชาวมังกรโดยตรงจะมีกำลังเสถียรเข้มแข็งมั่นคงนะคะหนึ่งปีครึ่งอาจจะส่งผลให้ชาวมังกรจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินทองที่มีแหล่งรายได้รายรับที่สม่ำเสมอนะคะ รายได้จะมาจากเรื่องของการเดินทางได้เหมือนกันเนื่องจากราหูก็เป็นดาวธาตุลมนะก็จะเป็นเรื่องของการไปนู่นมานี่นะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระยะทางการเดินทางรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงต่างชาติต่างภาษาต่างแดนก็จะมีจังหวะหยิบจับทำกำไรหรือช่องทางแบบสม่ำเสมอดีขึ้น ดาวราหูจะเข้าสู่มาตรฐานการล้วงทรัพย์นะคะก็คือค้นทรัพย์ในเรือนการเงินนั่นเองบ่งบอกในช่วงหนึ่งปีครึ่งนะคะจะมีลักษณะหมุนเงินค่อนข้างมากอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการลงทุนทางการงานได้นะคะ ดาวราหูจะดึงเงินทองเข้ามาสู่ชาวมังกรในขณะเดียวกันก็จะให้มีลักษณะอยู่ไม่นิ่งดังนั้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงครึ่งปีหลังหกแปดนะคะก็จะมีทิศทางในเรื่องของเงินก้อนมากขึ้นในขณะเดียวกันจะมีรายจ่ายมากขึ้นด้วยนะเรียกว่ารับมากจ่ายมากในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปสำหรับในข้อที่สี่นะคะจะเป็นปีที่ดาวเสาร์ก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะดาวเสาร์จะเข้าสู่ภพเรือนของดาวพฤหัสนะซึ่งในความหมายทางดวงดาวคู่นี้จะเป็นคู่ของการ เปลี่ยนแปลงปฏิรูปนะคะการเปลี่ยนแปลงมาเยือนชาวมังกรนะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงานนะคะเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนทีมนะหรือว่าเข้าสู่แวดวงใหม่ๆนะเนื่องจาก ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะเป็นความหมายเชิงการงานก็ต้องมีการปรับตัวค่อนข้างมากยืดหยุ่นสูงนะคะอาจมีจังหวะการ ปรับเปลี่ยนหากคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะก็คือลูกหลานบริวารการงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะหากทำงานหน่วยงานองค์กรก็อาจจะมีกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่เพิ่มเข้ามานะแล้วก็ทำให้เราจะต้องปรับเปลี่ยนทางการงานทำงานต้องระมัดระวังมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายและกฎระเบียบสำหรับชาวมังกรบ่งบอกถึงสภาวะการงานอาจเปลี่ยนแปลงไปในเชิงกลุ่มทีมมีปัญหาบ่อยหรือมีปัญหามากส่งผลให้โฟกัสกับเรื่องงานส่วนตัวมากขึ้นได้นะในปีหกแปดนะคะไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มทำบางอย่างที่ทำคนเดียวนะคะงานการประเภทงานเสริมงานพิเศษนะหรืออะไรที่เป็นเชิงแยกออกมาทำนะไม่เกี่ยวข้องกับใครหรือชีวิตนะคะเริ่มมีความรู้สึกเบื่อสังคมนะอยากจะหยิบจับทำอะไรด้วยตัวเองหรือมีโปรเจกต์โครงการลับๆที่ซุ่มทำเกิดขึ้นในช่วงปีหกแปดได้เช่นกันนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะยังคงมีดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะส่งผลกับภพเรือนลาภะเนื่องจากอยู่ตรงกันข้ามดังนั้นในตลอดปีหกแปดนะคะชาวมังกรก็จะมีโชคลาภแปลกๆนะคะจากเรื่องของการเงินการลงทุนได้บางครั้งจะมีจังหวะหยิบจับรับเงินรวดเร็วนะคะการลงทุนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบางช่วงจะมีลักษณะ ผันผวนนะคะขึ้นขึ้นลงลงควบคุมยากคาดเดายากในขณะเดียวกันจังหวะจะได้มาบางทีก็ได้ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวดังนั้นก็จะถือว่ามีโอกาสที่จะได้รับลาภผลจากเรื่องของดาวมฤตยูนะคะก็คือเรื่องต่างประเทศอยู่นะคะเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีความทันสมัยหรือแม้แต่สิ่งที่ไม่มีเหตุผลนำพาซึ่งโชคลาภการเงินมาสู่ชาวมังกรได้เช่นกันสำหรับสิ่งที่ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะเพื่อเตือนใจเพื่อระมัดระวังนะเพราะว่าดวงดาวก็มักจะมีสองแง่สองมุมนะคะโดยเฉพาะดาวพฤหัสที่จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนปัญหาอุปสรรคก็คือภพเรือนอริในช่วงพฤษภาคมไปนะคะชาวมังกรนะคะต้องระมัดระวังการวางตัวในสังคมนะคะหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ชักจะเริ่มที่จะต้องมีความอดทนมากขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสจากเดิมที่ให้คุณประโยชน์ก็เข้าสู่ภพเรือนปัญหาอุปสรรคนะคะดังนั้นชีวิตก็อาจจะต้อง เผื่อทางเลือกไว้บ้างนะกับเรื่องงานส่วนตัวนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงพึ่งพาตนเองให้มากนะคะเนื่องจากเพื่อนสังคมคนรอบตัวก็อาจจะเข้าสู่สภาวะที่เกื้อหนุนชาวมังกรน้อยลงนะคะเป็นปีที่ดาวพฤหัสนะคะตัวแทนเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะเข้าสู่จุดที่เป็นอุปสรรคได้บางครั้งหมายถึงการถูกตรวจสอบนะคะวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อตกลงกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงนะหรืออะไรที่เป็นเชิงกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้การทำงานก็ยากขึ้นเหนื่อยขึ้นต้องปรับตัวเยอะนะคะ เป็นตัวแทนเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะชาวมังกรที่มีแผนจะเรียนต่อนะคะถือว่ายังมีโชคดีกับเรื่องการเรียนรู้การแข่งขันการสอบนะคะไปจนถึงช่วงเมษายนปีหกแปดนะคะหลังจากนั้นดาวพฤหัสจะเข้าสู่ภพเรือนที่ทำให้ชาวมังกรหากไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการสอบการจบการศึกษาต่างๆก็จะเจอเรื่องเหนื่อยๆยากๆนะคะอาจจะต้องใช้ความพยายามหรือสมาธิมากกว่าเดิมในการที่จะเรียนการศึกษาโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังปีหกแปดเป็นต้นไปเป็นระยะเวลาหนึ่งปีสำหรับชาวมังกรนะคะในปีหกแปดถือว่าเรื่องราวทางตัวตนและการเงินนะคะยังคงเดินโคจรดีอยู่นะคะถือว่าเรื่องการหาเงินนะคะช่องทางเงินทองยังคงมีสำหรับชาวมังกรเนื่องจากดาวราหูดาวการเงินไม่มีการโคจรผิดปกตินะคะเดินโคจรราบเรียบตลอดปีหกแปดด้วยกำลังทางดวงดาวที่ค่อนข้างดีนะคะดังนั้นชาวมังกรก็อาจจะมีช่องทางแหล่งหาเงินนะแต่ก็จะประสบปัญหาจุกจิกทางสังคมคนรอบตัวมากหน่อยในปีหกแปดนั่นเองนะคะ ก็ขออวยพรนะให้ปีหกแปดที่ถึงนี้นะคะเป็นปีที่ชาวมังกรนะได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะมีความเปลี่ยนแปลงทางสถานะทางการเงินได้เนื่องจากดาวการเงินจะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะถึงแม้จะมีลักษณะการค้นทรัพย์นะคะก็คือใช้จ่ายเยอะรายจ่ายมากนะหรือมีเหตุต้องใช้เงินก้อนนั้นเนื่องมาจากความก้าวหน้าการลงทุนต่างๆในชีวิตครอบครัวการงานนะคะแต่ข้อดีก็คือจะดึงเงินเข้ามาให้ชาวมังกรหมุนอยู่เรื่อยๆนะสำหรับปีหกแปดสิ่งใดที่ยังทำไม่สำเร็จในปีหกเจ็ดนะคะหรือว่ายังไม่ได้ดังหวังนะหรือเป้าหมายยังไปไม่ถึงนะคะไปต่อกันใหม่ได้ในปีหกแปดนะที่ดวงดาวจะมีการโคจรโยกย้ายนะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวมังกรทุกท่านพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ